ของจริงครับไม่ได้ออนคอ
ครับ
จริงๆ
เออ
บ่เสีย ท้าทั่วประเทศไทยท้าทั่วประเทศไทย
ไม่อยากให้ได้ปวดพุง
ครับว้า ตายวะตายวะ ตายวะ ทั้งสองพร้อมนะครับ เอาลงสู่สังเวียนแล้วนะครับลงสู่สังเวียนครับ สวัสดีครับผมตอนนี้
โอ้หนึ่ง
นำบรรยากาศเวทีหลังรถแห่นะครับผม
มาเลย
วันนี้จะเป็นการประกวดครับแข่งขันการงัดข้อครับ ฝ่ายแดงครับผม พิณยุพาล็อกท่องมิวสิกครับมันนี้มาด้วยน้ำหนัก 48 กิโลนะครับผมเกินอีก2ขีดครับ ส่วนสัดส่วนครับผม 20 20 20 ครับผม คู่ต่อสู้เขาเป็นคนที่น่ากลัวมากครับ เจอครับผมพี่ไหมไทย ปอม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  วันนี้เขามาได้เต็มร้อยครับผมโชว์คำในโชว์คำโชว์คำโชว์คำ โอ้โหเฮ้ยน่ากลัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัว น่ากลัวครับ เอา โชว์ครับว้า ตายวะตายวะมันตายวะมันตายวะ เอาทั้งสองพร้อมนะครับผมเอาลงสู่สังเวียนแล้วนะครับ ลงสู่สังเวียนครับ ตอนนี้เมียบลงครับเมียบลงครับ
ตั้ง
เมียบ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  เมียบที่
ความจริง ผมถนัดมือซ้าย
เออ
แต่ว่าวันนี้ผู้หญิง
ต่อให้ต่อให้ต่อให้เออ
มือขวาก็พอมือขวาก็พอ
เออ
โอเคเดี๋ยวจัดที่ก่อน
เอาเมียบลงครับเมียบลงครับเมียบครับเมียบเมียบครับ
ตั้งตรงๆครับตั้งตรง
ตอนนี้เราได้กระสนับสนุนจาก
มันยังไม่จับเลยนี่ยังไม่จับเลยนี่จับยังไงจับยังไง
เราสนับสนุนจากแอนนาซินครับผมแอนนาซินให้ถ้ามีแผลแตกให้แผลละ500นะครับผม แล้วก็ บริษัทการบินไทยครับผมการบินไทย ตอนนี้ พร้อมหรือยังครับผมพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วแต่คณะกรรมการยังไม่พร้อมนะครับ พร้อมแล้วหนึ่งสองสามเอาเฮ้ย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  พี่ไหมสู้พี่ไหมสู้พี่ไหมสู้ไหมสู้ไหมไหมสู้ ไหมสู้อย่าทำท่ามาต้องอ่อนขอมาต้อง อ่อนอย่าไปอ่อน
นี่
มาต้องอ่อน ไหมสู้ไหมไหมสู้
อะไรวะ
ขนาดแดงแต่ไหม ไหมขนาดแดงเฮ้ยสู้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 เฮ้ย
ผู้หญิงอะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ย จับบังกามด้วยจับบังกามด้วย
ไม่อ่อนนะไม่ได้อ่อนเอาจริงเอาจริง
ตอนนี้ทั้งสองคนครับผมกำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือดครับ คือเรียก สู้สู้เอาเรียกสุดท้ายเรียกสุดท้ายขึ้นมาขึ้นขึ้นขึ้น
โอ้ยปวดหมดแล้ว
คนที่ชนะเลิศคือพิณยุพานะครับผม
ของจริง สมฉายาว่าหมอลำนักมวย พิณยุพา ก็ไม่ธรรมดา
พร้อมหรือยังครับผมพร้อมหรือยัง
พร้อมหนึ่ง
พร้อมแล้วแต่คณะกรรมการยังไม่พร้อมนะครับ พร้อมแล้วหนึ่งสองสามเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่สู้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 ไหมไม่สู้ ไม่สู้อย่าทำท่ามาต้องอ่อนขอ
มาได้อ่อน
มาต้อง
มาได้อ่อน
มาต้องอ่อนอย่า
ไปเอา
มาต้องอ่อน
อะไรวะ
ไม่สู้
อะไรวะ
ขนาดแดงแต่ไหม สู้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 
อะไรวะไม่จริงอะไรวะ
จับประกาศจับประกาศ
ไม่ได้อ่อนนะไม่ได้อ่อนเอาจริงเอาจริง
เดี๋ยวก่อนจะก่อน
ตอนนี้ทั้งสองคนครับผมกำลังแข่งขันอย่างดุเดือดครับ สู้สู้เอาเฮียสุดท้ายเฮียสุดท้ายขึ้นมาขึ้นขึ้นขึ้น
ปวดหมดแล้ว
<laughs>